สวัสดีครับผมนำทุกท่านมาที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียมมารับชมการจำลองการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพ 2024 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับเซาแธมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลคู่ที่แข่งจริงในค่ำคืนวันพุธที่ 18 ธันวาคมนี้เวลาตี 3 บ้านเรานะครับรับชมผ่านทางช่องไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐ co.th TV Live ให้เราได้รับชมกันนั่นเองนะครับ นี่คือรายการ คาราบาวครับเป็นเกมกลางสัปดาห์ของทั้ง2ทีมนะครับผลงานในรอบที่ผ่านมาครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันชนะสโต๊กซิตี้มาได้3-2 ส่วนผู้เยือนอย่างลิเวอร์พูลในเกมนี้ก็ชนะไบรตันมา3-2 เช่นเดียวกันโคจรมาเจอกันในรอบ8ทีมสุดท้ายกติกาเท่าที่เราหาข้อมูลมาว่าถ้าเป็นของจริงเสมอกันใน 90 นาทีก็จะตัดสินในการดวลจุดโทษเลยนะครับมาดูว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรในคลิปจำลองจาก channel ของเรา 3 แนวรุกของฝั่งเซาแธมป์ตันเจ้าบ้านนี้เป็นอดัมอาร์มสตรองโอโนชูแล้วก็ไทเลอร์ดิบลิงนะครับนี่คือรายชื่อของฝั่งเซาแธมป์ตันที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่ ประตูเป็นแรมส์เดลนะครับของหลังมีสตีเฟนแบนาเรก ฮาร์วูดเบลลิสครับแดนกลางมีแรดแบนดิ้งมาตุสเฟอร์นันเดสฟินส์ดาวคายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับระบบนี้เป็น 3-4-3 ส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลครับประตูเป็นไอซงเบเกอร์เกาหลังมีอเล็กซานเดอร์อโนโชโกเมสเวอร์จิลฟันไดโรเบอร์สันกลางมีแม็กอลิสเตอร์คู่กับกราเฟนแบกแนวรุกเป็นซูเปอร์สไลน์ลุยดิอาร์สซาร่าและกองหน้าเป็นเดโกโชต้านะครับ วันจริงอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นตามแมตช์ที่เราจำลองขึ้นมาก็รับชมกันเพื่อความบันเทิงไปก่อนนะครับอันนี้ก็ จะทำให้ได้ชมกันจริงเพราะว่าวันนั้นแข่งดึกเลยนะครับคืนวันพุธตี 3เข้าสู่วันพฤหัสบดีที่ 19 นะครับ เกมกำลังจะเริ่มครับ เราจะเป็นฝั่งของเจ้าบ้าน จะดวลกับลิเวอร์พูลอย่างไรแล้วครับเอาละครับเกมเริ่ม เป็นฝั่งของลิเวอร์พูลได้เริ่มก่อนจะบุกจากขวาไปซ้ายบอลของลิเวอร์พูลอยู่ที่โจต้า ครับโจต้าฝ่าไปติดเบนนาเล็กยังได้คืนของซัมตันบ้างดิบลิงไปทางขวาครับที่วอลเกอร์ปีเตอร์ มีดิบลิงประคองขยับเชื่อมเกมเดินกลาง จ่ายมาติดฟันไดครับลิเวอร์พูลดักได้อาเฟนแบกที่ซาร่าเบิร์นมาที่อาเฟนแบก ซูเปอร์สไล ให้ทางซ้ายครับโรเบอร์สัน ก็ไปโดนใบแดงกับเกมที่ดวลกับฟูลแลมมานะครับโรเบอร์สันทำให้เหลือ10คนลิเวอร์พูลแล้วก็เสมอกับฟูลแลมมาครับแถว2ซูเปอร์สไล หาช่องจะหงางติดฟลินส์ดาวก่อน เอาแต่ลิเวอร์พูลดักได้ครับที่ดีอาร์ซัด พุ่งเซฟไปได้แรมสเดลโอ้โหทักทาย ช่วง10นาทีแรก เป็นทางฝั่งของทีมเยือนได้ลุ้นก่อนครับจากลูกยิงของดีอาร์สติดเซฟของแรมสเดลได้มีจังหวะอาร์มสตรองจะหนีอเล็กซานเดอร์โนมา ครับมองเพื่อนไอ้กรอบยังให้ไม่ได้รอเติมจะพลิกเล่นต่อด้วยตัวเองครับขึ้นกลับมาแมนนิง ฟินส์ดาว ไปผ่านไม่ได้กับฟินแบกเอาแล้วก็มาที่โซบอสไลน์โซไซไหลมาโชต้าดวลเดียวๆแล้วไหลมาซาร่าคืนมาที่โชต้าซัด แรมสเดลครับ ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่ครับโอ้โห ทักทายอีกครั้งจากฝั่งของลิเวอร์พูลจากเดโกโชต้าครับ ได้ลุ้นเลยนะครับฝั่งของทีมเยือน มาดูต่อครับจังหวะเตะมุมของลิเวอร์พูลนี่เป็นเกมคาราบาวครับใน รอบ8ทีมสุดท้ายนะครับเสมอกัน90ทีก็โดนจุดโทษเลยเปิดมาแล้วได้โขก <laughs> จากโจต้า แต่ว่าแมตช์นี้ก็ ถ้าเสมอกันเราอาจจะได้ดูในเวอร์ชันของการต่อเวลาไปก่อนครับอันนี้เรียนให้ทุกท่านได้รับทราบครับ อาร์มสตรองเจอกับอเล็กซานเดอร์โนนะเส้นมาหยอดลิงหาติดลูกมงของฟานไดแล้วมาทูสเฟอร์นันเดสให้กับฟินส์ดาว คลึงบอลอยู่ครับแล้วหาช่องบ้างมีไหลมาโอ้เนื้อชูโอ้โหฝั่งแซอลิสันเจอติดเซฟเหมือนกันแล้วครับโอ้โห ลูกยิงของพอลโอโนชู ได้ลุ้นบ้างฝั่งของเจ้าบ้านครับเป็นลิเวอร์พูลกลับมาครองได้อเล็กซานเดอร์โนให้กับซาร่าต่อมาที่โซบอสไล มาที่แม็กอลิสเตอร์ครับถึงโชต้ามีดิอาสไปแล้วให้มาที่อเล็กซานเดอร์โนอเล็กซานเดอร์โนเข้ามาได้เปิดไม่ยกมาที่ซาร่าแถว2มีโชต้าโอ้โหอันที่เซฟแล้วโรเบอร์สันม้วนออกมาที่ดิอาสติดบล็อกแล้วก็ซาร่าให้มาที่โชต้าติดฮาวิดเบลิสมาที่ฟินดาวส์ โอ้โหพยายามแก้ไขมาได้ครับฝั่งของซัมตันเดบลิงโอกาสของลิเวอร์พูลเริ่มมีมากขึ้นแล้วแต่ยังเจาะฝั่งของซัมตันไม่ได้โอเดชูเจอฝันใด เข้าขวางสกัดได้แม่นกว่า แต่จังหวะนี้เป็นลิเวอร์พูลได้ฟาวล์แม็กลิสเตอร์ตั้งเล่นเร็วทันทีครับซูเปอร์สไตล์มีทางซ้ายครับมาที่ดิอาส จีตัดเข้าด้านในดิอาสโยกแล้ว มีฟินดาวส์ช่วยขวาง ได้กลับมาคืนนี้ฝั่งซัมตันดิบลิง อยู่คนเดียวครับเพื่อนไม่ขยับเติมขึ้นมา รอครับไปตัดเข้าด้านในย้อนกลับมาเฟอร์นันเดสให้กับดิบลิง ฟินดาวส์ ดาวโยกไปทางซ้ายบ้างครับอาร์มสตรองดวลไหมกับเทรนต์ไม่เข้าพรวดพลิกมาเจอกับอเล็กซานเดอร์โนอาร์มสตรองจ่ายไปติดอเล็กซานเดอร์โนครับแล้วซาร่าได้ฝั่งของลิเวอร์พูล จะย้อนบ้างโซไซมีดีอาร์สขยับแล้วครับดีอาร์ส เจอขวางอยู่คืนโชต้าเจอฟินดาวส์ดักไว้ดิบลิง เป็นวันนี้ยังทำงานได้ดีครับแดนกลางของซัมตันโอ้โหแต่ว่าจ่ายพลาดติดอเล็กซานเดอร์โนถึงโซไซไปต่อครับที่ซาร่าครับหลักมาซาร่ามีไหลมาให้กับดิโก้โชต้า เจอแจ็คซีเฟนครับว่า โอ้พอง้างปั๊บเข้า ดักเลยนะครับวอลเกอร์ปีเตอร์เดินกลับมาดิบลิง ไปช้าเจอลิเวอร์พูลบีบเร็วแบกให้มาที่ซาร่าถึงโชต้าอัพโชต้าโยกนี้ได้โชต้าอีกครั้งครับ เป็นลูกยิงจากนอกกรอบวันนี้ครับแต่ว่ายังทำงานได้ไม่ดี ของเดโกโชต้า โอ้ซัดบิดออกไปเยอะครับจังหวะนี้ สกอร์ที่พวกเขาผ่านเข้ามาสู่ รอบ 8 ทีมที่มาเจอกันนะครับต่างฝ่ายต่างชนะคู่แข่งมาด้วยสกอร์3-2ครับทั้งเซาแธมป์ตันแล้วก็ลิเวอร์พูล ครับจบช่วง 45 แรกในแมตช์จำลองคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายจาก channel ของเราครับยังทำอะไรกันไม่ได้ระหว่างเจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันกับลิเวอร์พูลทีมเยือนครับยังเสมอกันอยู่ 0-0 เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดียวครับจะกลับมาชมเกมคู่นี้ที่เซนต์แมรี่สเตเดียมกันต่อในครึ่งหลังอีก 45 ที่คมเดี๋ยวกลับมาครับ ครับเกมครึ่งหลังเริ่มครับเห็นเซาแธมป์ตันได้เริ่มก่อนบ้างครับ dribbling คู่นี้แข่งจริงคืนวันพุธที่ 18 เวลาตี 3 เข้าสู่วันพฤหัสที่ 19 นะครับทางช่องไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้เราได้รับชมกัน แม็กลิสเตอร์ให้มากับดิอาส สั้นๆครับกับซาร่ามีทางขวาเติมแล้วซาร่าให้กับเทนไม่ได้กับเฟนแบกมาถึงโซโบไซ จอดช่องกลางใหม่ครับที่โชต้ายิงไก่ <laughs> จะ ทดสอบแรมสเดลอีกครั้งครับวันนี้ยังไม่พลาด ผ่านมือหรือเปล่าครับลูกยิงไกลแบบนี้มองเห็นได้ชัดเจนแต่อ้อมแต่มีโลซันมาซ้อนได้เป็นบอลของลิเวอร์พูลกลับมาครองได้ โซโบไซ มีดิอาสขยับไปแล้วโซโบม้วนมาหามีซาร่ารออยู่ให้มาที่ซาร่าทุกช่องมากาดของโชต้าขึ้นมาที่ซาร่าโอ้โห พอทำกันสวยแล้วครับสลับตำแหน่งกันของโชต้ากับซาร่ามีเปลี่ยนครับส่งโจอาริโบลงมาแทน ฟินดาวส์ฝั่งของแซมตันและลิเวอร์พูลส่งเฟเดริโกเคซ่าครับมาแทนโดมินิกสวอสไล เป็นเตะมุมของลิเวอร์พูลเทนเปิดมาได้โคกไหม <laughs> จากเฟอร์คิวฟันได กดไม่ลงก็จะบอลมันย้อนหลังไปหน่อยครับว่าเปิดมาของอเล็กซานเดอร์โน ผมมาแล้วได้ขึ้นแล้วครับถึงบอลแล้วแต่ว่า บังคับที่ทางลำบากเปลี่ยนอีกหนึ่งของฝั่งซันตันคาร์เมรอนอาร์เชอร์ครับมาแทนไทเลอร์ดิบลิง ก็เพื่อกระตุ้นในส่วนของเกมรุกเข้าไปฝั่งของซันตัน ลิเวอร์พูลก็ส่งเกียร์ซ่างครับมาแทนโซโบสไล เปลี่ยนพร้อมกันเลยนะครับแล้วขึ้นมาดูวอลเกอร์ปีเตอร์ อยู่ตรงนั้นด้วยก็ผู้ตัดสินแม็กอลิสเตอร์ <laughs> ปัดมือทิ้งเลย มาวอลเกอร์ปีเตอร์ครับ จะไปอยู่แล้วเราต้องควักให้เลยครับชัดเจนแล้วก็ยอมรับด้วยนะครับแม็กอลิสเตอร์ เจตนานะครับ จะสไลด์กวาดบอลไปแต่ว่าแตะหนีพอดีพอดีครับของวอลเกอร์ปีเตอร์ เป็น 59 นาทีครับที่ทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ 0-0 นะครับ แต่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นปรับทัพตามแทคติกมาสู้กันแล้ว วางฟรีคิกมาครับหยอดเข้ามามงย้อนคืนครับโอโนชูวอลเกอร์ปีเตอร์ให้กับอาริโบเจอโรเบิร์ตสันจิ้มแย่งไปได้โชต้าครับให้กับซาร่าต้องรอเพื่อนเติมก่อนครับซาร่า คืนย้อนมากับโชต้าให้มาอเล็กซานเดอร์โนมีซาร่ายกมือขอครับเทรนต์ไหลมาที่ซาร่าโอ้โห โอ้ยังติดเซฟของแรมสเดลอยู่เอาแล้วเคลียร์เกือบจะไม่ดีแต่สุดท้ายไปโดนโรเบิร์ตสันออกด้านหลังไป เป็นฝั่งของซันตันเปลี่ยนครับส่งลาลาน่าลงมาแทนมาเทอุสเฟอร์นันเดสอีกหนึ่งคนครับลง3มา เคยเล่นให้กับฝั่งของลิเวอร์พูลด้วยนะครับลาลาน่าเจอทีมเก่าอีกครั้งหนึ่ง จากด้านหลังขึ้นไปใหม่ครับของเซาแธมป์ตัน ยังรักษาสกอร์ได้แบบนี้ก็อาจจะไปลุ้นวัดโดนจุดโทษหรือไม่นะครับเซาแธมป์ตันแต่เวลายังเหลืออยู่เยอะพอสมควรแล้วครับดิอาสมาที่โชต้าให้ จะให้กับซาร่าติดเบนเนเล็กมาอาบย้อนคืนอาร์มสตรองอดัมอาร์มสตรอง มีการแบกมาขวาง ลาลาน่าย้อนมาถึงแมนนิง ไรอันแมนนิงครับมาเทรนเจอหลอกครับยกมีกาเฟนแบกช่วยซ้อน ดักขึ้นกลับมาได้ครับฝั่งของลิเวอร์พูลเชซ่า เฟเดริโกเกซ่างัด ย้อยมาแล้วแตะมาจังหวะนี้เทรนต์ลำหน้าย้อนขึ้นมาซาร่าคืนที่อเล็กซานเดอร์โนหยอดมา มีเหลี่ยมซาร่าจำทางเป็นว่าอาจจะไม่ได้ให้ครับเทรนต์เกซ่าจ่ายติดอาริโบกับย้อนคืน คาร์ลอนอาเชอร์เจอกับเฟอร์จิฟันไดดีเลียจังหวะไว้บอกกายบอกกปีเตอร์ครับไฟมาถึงโอโนชูซัดละโอ้โห โอ้นึกว่าหายแล้วลูกนี้ยิงว่าหลุดรอบไปอย่างน่าเสียดายครับโอกาสของซัมตัน ลิเวอร์พูลส่งโคดี้กักโปแทนลุยดิอาสครับคู่น่าจะจัดแจ้งแล้วก็ใกล้เคียงสุดๆแล้วครับโอกาสหนึ่งๆของพอลโอโนชู จบไม่เฉียบขาดนะครับ ถ้าขึ้นนำลิเวอร์พูลได้ก่อนนี่โยนความกดดันให้กับ ฝั่งของทีมเยือนชัดเจนเลยแต่ว่าทำไม่ได้ครับ โชต้าชายติดลาลาน่าแต่ว่ารีบไปไหนก็ดีคันแบกบอลอยู่ที่โชต้าครับกลับมาซาร่าอยู่ตรงกลางไหลมาครับที่ริโกโชต้าครับโชต้าหลุดมาทางขวาโชต้าเปิดมาที่คนนี้กักโปได้โขกโอ้โห ก็ไปเข้าเหมือนกันว่าวันนี้กองหน้าทั้งสองทีมครับ ไม่คมด้วยกันทั้งคู่วาตารุเอนโดครับลง3มาแทนแรนกาเฟนแบกฝั่งของลิเวอร์พูล นี่ปรับทัพเปลี่ยนสู้กันแล้วนะครับก็ต้องพักแรง ไปเตะเกมลีกด้วยนะครับยังมีเกมสำคัญรอทั้งสองทีมอยู่ เอาครับมาดูตอนนี้ ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่า ช่วงท้ายๆครับ เวลาก็เหลือน้อยลงไปทุกทีพลาดก็อาจจะพ่ายแพ้ตกรอบได้เลยนะครับโอโนชู พลิกได้กลับมาลาลาน่ามีทางซ้ายอดัมอาร์มสตรองเจอกับอเล็กซานเดอร์โนโยกจะไปเองมาทางสายใหม่เลยครับล็อกเข้าด้านในลาลาน่าจ่ายมาแถว2อาริโบโอ้โหแม็กอลิสเตอร์โฉบมาแล้วไม่ทันระวังครับเจอแย่งบอลไปครับโจต้าลิเวอร์พูลขึ้นมาใหม่เคซ่าให้กับโชต้าครับโชต้ามีช่องไปได้ไหม หมุนกลับมาได้ทันครับเบนเดเล็ก โอ้จังหวะจะเติมของโชต้าไปครับยันเบนเดเล็กยังเหนียวแน่นอยู่วอลเกอร์ปีเตอร์ครับทด3นาทีลิเวอร์พูลเร่งใหม่ครับเคซ่า เฟเดริโกเคซ่า ช้า จ่ายกับโชต้าไม่ได้ครับติดฝั่งของแซมตันมาใหม่อาริโบย้อนคืนลาลาน่า ทางซ้ายครับมีอาร์มสตรองมงตั้งไปถึงฟานไดแล้วเอโดเก็บได้ เกมนี้ก็จบ90นาทีครับยัง ทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่ 0-0 ถ้าเป็นรอบ8ทีมตามกติกาที่เราดูมาก็น่าจะโดนจุดโทษเลยแต่ว่าในนี้ก็คงจะเป็นการต่อเวลาไปก่อนนะครับในทีมของคาราบาวครับเดี๋ยวชมกันต่อครับครึ่งละ15นาที
Substitution for Liverpool. Coming off the pitch, number 2, Joe Gomez, to be replaced by number 5, Ibrahima Konate.
ครับมาไหลมาที่โคดี้กักโปโหดีกักโปซัด มาช็อตนี้โอ้แล้วอาริโบจีบไม่ได้ครับอาเชอร์ คาร์บอนอาเชอร์ไปเองยังได้อยู่ จังหวะกระชากมาของคาร์บอนอาเชอร์โยกหาบีเพื่อนจ่ายได้ไหมโยกมาโรเบสันดัก คืนได้ ไม่หลงกลนะครับโรเบสัน ก็มาแม็กลิสเตอร์ถึงเฟเดริโกเคซ่าเชื่อมกลางกับโชต้าไปครับทางขวามีซาร่าเหลาเลือกมาที่เทนอเล็กซานเดอร์โนไหลมาที่ซาร่าปั่น โอ้จังหวะได้เอียงครับของ ซาร่าครับติดบล็อกก่อน ดูแจ็คสตีเฟนวนไปที่ลาลาน่ารันแมนนิงครับออกมา ที่อดัมอาร์มสตรองจะหลอกเทรนแต่ว่าจังหวะมวนนี้ไม่สกัดไม่ดีเทรนต์ครับทางของอดัมสตรองไหลมามีโคนาเต้ครับ เปลี่ยนลงมาแทนโจโกเมสครับฟังเสียงภูมิใหญ่ในสนามที่บอกเราก่อนหน้านี้ครับสำหรับโคนาเต้ โรเบสันเอาไปมาที่โชต้าเอาเปิดแรกแล้วข้ามมาถึงตำแหน่งของเทนมองขึ้นที่ซาร่ากระชากมาที่โมซาร่ายิงโอ้โห ก็
Substitution for Southampton.
ยังไม่เข้าครับลิเวอร์พูล
Coming off the pitch, number 9, Adam Armstrong,
เปลี่ยนครับอีกหนึ่งของฝั่งซัมตันแรนเฟเซอร์แทนอดัมอาร์มสตรองครับ
replaced by number 24, Ryan Fraser.
และลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันส่งเคอร์ติสโจนมาแทน
Substitution for Liverpool.
โมฮัมเหม็ดซาร่า
Coming off the pitch,
เกมคู่นี้ยิงกันไม่ได้แต่ว่า
number 11, Mohamed Salah.
โอกาส ได้ลุ้น ระทึกเหมือนกันนะครับแต่การฝึกภาพใหญ่ของเราดูกันต่อครับยังไม่จบ
Coming onto the pitch, number 17, Curtis Jones.
ฮาร์วูดเบลิสมาแล้วก็ จบ ต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกครับ จริงๆถ้าเสมอกันช่วงต่อเวลาพิเศษแบบนี้จะเป็นในส่วนของรอบ รองชนะเลิศกับรอบชิงนั่นเองนะครับแต่รอบ8ทีมจะยังไม่มีหรือว่าจะมีการปรับอย่างไรก็ไว้ไปลุ้นกันวันจริงอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวชมกันต่ออีก15 ทีในช่วงต่อเวลาพิเศษครับในครึ่งหลัง
Substitution for Liverpool. Coming off the pitch, number 10, Alexis Mac Allister. Coming onto the pitch, number 21, Konstantinos Tsimikas.
ครับลิเวอร์พูลก็มีเปลี่ยนนะครับฝั่งซัมตันก็เปลี่ยนเช่นเดียวกัน แปลว่าให้นี้ก็มาจากตำแหน่งลำหน้าก่อนแล้วครับ มาดูสเฟอร์นันเดส ครับมาดู เดียส <laughs> จะฝ่าไปไม่ได้ติดฝั่งของลิเวอร์พูล เทนอเล็กซานเดอร์โน คนนี้กักโป เล่นกับวัตรุเอนโด กักโปครับมาจ่ายที่เคซ่าครับได้เร่งมาแล้วเคซ่าไหล จะให้กับโชต้าติดนิดเดียว ครับแลนเฟเซอร์ มาตรงกลางลาลาน่าหวางข้ามมาเลยครับแล้ววัดความเร็วกันหน่อยถึงก่อนครับกับรุ่นอาร์เชอร์ดึงยก เปิดติดโรเบิร์ตสัน โอ้โหดูแฟนๆที่เซนต์แมรี่สเตเดียม ส่งเสียงปลุกเราแล้วครับว่าเร่งหน่อยเลยครับ เอาละครับมาดูลูกนี้ เล่นใกล้ๆแล้วลาลาน่าเปิด ติดอเล็กซานเดอร์โน โอ้โหดูแฟนๆครับว่า มีโอกาสที่จะ ลุ้นทำประตูออกนำครับในช่วงนาทีที่114ครับของเซาแธมป์ตัน ครับแรนแมนนิงอยู่กับลาน่าที่มุมถงครับเล่นสั้นใหม่เป็นสูตรไหมลาน่ายกได้ครับยกคืนมาแรนแมนนิงเจ้าตัวเปิดยังไม่ได้ถึงมาขวางแล้วอ้าวโอ้โหไปพลาดครับแม่เบลิสแล้วเสียบอลเขาลิพูสวนกลับมาโชต้าพาไปแล้วไหลมาที่เคซ่าโอ้โหดูความเร็วครับของเฟเดริโกเคซ่าได้เอียงแล้ว 1-0 ครับโอ้โห เป็นเกมสวนกลับมาของลิเวอร์พูลแล้วก็ขึ้นนำจนได้ครับ1-0จากเฟเดริโกเคซ่าครับ โอ้โห ว่าไปบุกใส่ลิเวอร์พูลช่วงท้ายครับฝั่งของซัมตันแล้วก็เจอเกมสวนกลับมาครับต้องชมโชต้าด้วย พามาดึงตัวประกบไปแล้วก็ไหล ให้เกซ่าครับทุกช่องมาแล้วก็ได้เอียงปั่นโอ้โหพยายามจะกางแขนป้องกันแล้วครับมาแรมสเตล ต้องชมครับว่าจี้เข้าหาแล้ววัดใจครับเอียงแล้ว เลือกมุมชัดเจนครับนี่ มัน โอ้โหลอดช่องระหว่างช่วงต้นขากับแขนซ้ายพอดีพอดีครับบุกยิงของเฟเดริโกเคซ่า เจ้าตัวก็ รอวันที่จะ ฟิตพร้อมลงสนามนะครับสำหรับเฟเดริโก เคียซ่าครับโชต้าก็กลับมาช่วยทีมได้แล้ว
Goal for Liverpool.
เอาละครับกับดูช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับอย่างไรเซาแธมป์ตันขับรอนอาร์เชอร์ต้องลุยแล้วครับทด3นาทีอาร์เชอร์เจอกับโรเบอร์สัน ล็อกแล้วบอลเกี่ยวมาได้ครับอย่าไหลมาแถว2บี ชูกาวละล็อกแถว2ยิง นั่นหน้าติดบล็อกครับแล้วโรเบอร์สันโยกหนีได้ ผู้ตัดสินเป่าจบเกมนี้ไปครับเป็นว่า ลิเวอร์พูลทำได้ครับมาบุกมาเอาชนะสำเร็จไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับจากลูกยิงของเฟเดริโก เคซ่าครับ อย่างที่เรียนไว้ว่าค่าของจริงเสมอกันในช่วง 90 นาทีก็ จะสู้กันในการเดินจุดโทษนะครับอันนี้เป็นการต่อเวลาตามธีมของหมวดคาราบาวครับใน FC 25 ให้ได้ชมกันผิดพลาดประการใดในการฝึกพากย์ครับขออภัยแฟนๆทั้ง แชมป์ตันแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยรับชมและถูกใจฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ